สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญญดามาโยธานะคะ เลขที่ 41 ห้อง OMK 1-18 นะคะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปวส ปีที่ 2 นะคะ วิทยาลัย e-tech ชลบุรีค่ะ วันนี้จะมาทำขั้นตอนการทำชาผลไม้นะคะ ที่มีอุปกรณ์อยู่ภายในห้องค่ะ จะมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ ก็จะเป็น มีดปอกเปลือกนะคะ แล้วก็เป็นมีดหั่นผลไม้ เสร็จแล้วก็จะมีเขียงเอาไว้หั่นผลไม้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำผึ้ง แล้วก็จะใช้เป็นน้ำร้อนกับน้ำแข็งบดด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ที่ใส่น้ำแข็งแล้วก็ผลไม้นะคะ แล้วก็ชา วันนี้เราจะใช้เป็นชาสำเร็จนะคะ เพราะว่าใบชาหมด เป็นยี่ห้อนี้ เป็นชาเขียวมะลินะคะ เพราะว่าชาเขียวมะลิไม่มีรสชาติไม่มีกลิ่น จะชูรสชาติของผลไม้แล้วก็กินได้ดีค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำผลไม้ ก็จะมีสตรอเบอรี่สดนะคะ แล้วก็แอปเปิลฟูจิ แล้วก็จะเป็นสาลี่หิมะค่ะ นำทั้งหมดไปล้างก่อนนะคะ ขั้นตอนนี้จะเป็นการทำความสะอาดผลไม้นะคะ ถ้าล้างเสร็จแล้วเราก็จะนำไปปอกเปลือกค่ะ เราจะมาทำการปอกเปลือกผลไม้กันก่อนนะคะ อันนี้เป็นแอปเปิลฟูจิที่ปอกเปลือกแล้วนะคะ แล้วเราก็จะปอกสาลี่ด้วย เปล่า เสร็จแล้วเราก็จะนำไปล้างเกลืออีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ ในขณะที่รอ ล้างผลไม้นะคะ เราก็จะไปต้มน้ำรอ เดี๋ยวเราจะทำการต้มน้ำรอนะคะ ล้างผลไม้คือล้างผสมเกลือไว้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ล้างผลไม้แล้วก็เอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่คือสาลี่ ส่วนอันนี้คือแอปเปิลนะคะ ส่วนสตรอเบอรี่เราล้างไว้แล้ว หลังจากล้างผลไม้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหั่นผลไม้เป็นชิ้นนะคะ เดี๋ยวสตรอเบอรี่ไว้หั่นทีหลัง ใช้มีดหั่นผลไม้นะคะ จะเป็นมีดเล็ก เดี๋ยวเราจะผ่าผลไม้เป็น4ส่วน ให้มันได้แบบนี้ แล้วเราก็จะนำ เมล็ดมันออกนะคะ ต่อไปเราก็จะหั่นเป็น แอปเปิลนะคะ หั่นเหมือนกันเลย เสร็จแล้วก็จะเอา เมล็ดมันออก แล้วก็จะเล็มเปลือกที่เหลือตรงก้นมัน เสร็จแล้วเราก็จะหั่นครึ่งเหมือนสาลี่ อันนี้เราจะหั่นชิ้นเล็กนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ใส่ขวดได้ เสร็จแล้วก็จะหั่นเป็นสตรอเบอรี่นะคะ นี่เป็นสตรอเบอรี่เกาหลีนะคะ อันนี้จะหั่น4ส่วนนะคะ จะใช้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งก็ได้นะคะ แต่ว่าเราทำการทดลองก็เลยใช้เป็นสตรอเบอรี่สด เราก็จะได้หน้าตาผลไม้ที่หั่นแล้วประมาณนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะทำการชงชา ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการตวงชาค่ะ ต้องทำการตัดน้ำหนักของแก้วออกนะคะ เพราะว่าเราจะตวงชาเป็นกรัม โอเค ประมาณนี้ โอเคแล้วค่ะ แล้วเราก็จะทำการชงชาด้วยน้ำอุ่นนะคะ จะตีให้ชาละลายนะคะ หลังจากที่เราได้ชาแล้วนะคะ เราก็จะทำการนำน้ำแข็งแล้วก็ผลไม้ใส่ในแก้ว เราจะทำการนำผลไม้ใส่ก่อน มีแอปเปิลแล้วก็สาลี่แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็สตรอเบอรี่ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำแข็งใส่ นี่คือเราใส่น้ำแข็งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะทำการเทชาลงไป เราจะทำการเทชาลงไปนะคะ อันนี้คือชา1แก้วเต็มพอดี เสร็จแล้วเราก็จะได้ชาผลไม้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะทิ้งไว้ให้มันเย็นแล้วก็เข้าเนื้อผลไม้ ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำผึ้งได้นะคะ ถ้าอยากทำขายหรือว่าสนใจจะทำกินลองทำได้นะคะ มีอุปกรณ์ไม่มาก